CHEVROLET SONIC 1.4 LT สีขาวโอโม่ สวัสดีครับพี่ๆ FC ของผมนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาขายรถยนต์ CHEVROLET SONIC ครับใครหารถเที่ยวปีใหม่นะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันหน้าหนาวแล้วใช่ไหมเราก็อยากจะหารถสักคันหนึ่งนะครับพาลูกพาเมียไปเที่ยวหรือว่าใครยังไม่มีลูกมีเต้าเนี่ยก็ไปกับแฟนนะครับรถสักคันหนึ่งราคาไม่แพงแล้วก็ เครื่องยนต์กับเกียร์ไว้วางใจได้นะครับไม่ใช่คันไหนเลยครับเป็นคันด้านหลังผมนี่แหละนะฮะที่ผมจะเสนอราคาในวันนี้เนี่ยก็จะขายอยู่ที่ 83,000 บาทนะครับคันนี้เป็นรถยนต์ CHEVROLET SONIC ปี 2013 นะคันนี้เป็นรถลำดับที่ 2 นะครับแล้วก็ รถสีขาวนะเป็นตัวรองท็อปนะฮะคันนี้สีสันด้วยรวมสวยงามเลยสเกิร์ตมีครบทุกชิ้นยกเว้นชิ้นหน้านะฮะก็ชิ้นหน้าเนี่ยมันจะ ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเฟิกกันนะขึ้นเขิบขึ้นหลังเต่าอะไรเงี้ยมันก็แบบกึดหายไปบ้างอะไรบ้างนะครับก็ ฟันหล่อไปแต่ว่าไม่ขี้เหร่นะครับไอ้พวกนี้มันเป็น accessory เสริมอยู่แล้วนะคุณผู้ชมถ้าใครหารถราคาแพงราคามอเตอร์ไซค์ในราคา 83,000 บาทเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีแก้ไขระบบน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้แอร์เย็นมากๆนะแล้วก็ระบบต่างๆดีด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือ แท่นเครื่องแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้เพราะว่าสั่งมาแล้วมันมาช้ามันติด11เดือน11นะครับมันช้าเหลือเกินแต่ว่าผมสัญญาไว้แล้วคุณผู้ชมครับจะเปลี่ยนแท่นเครื่องให้แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นแท่นเครื่องตัวเก่าว่าสภาพเป็นยังไงเนาะแล้วเดี๋ยวตอนที่มาดูตัวจริงเนี่ยตัวใหม่มันเป็นแบบไหนนะครับก็สัญญาเลยแล้วก็คันนี้ที่สำคัญคือยางใหม่นะยางปี23 Pirelli ชุดนี้เกือบหมื่นนะคุณผู้ชมก็เหมือนกับซื้อรถในราคาไม่แพงและภาษีไม่ขาดด้วยเอาละครับผมถ้าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วได้ไงวะมันแล้วลอลิง ต้องพร้อมแล้วดิโอ้โห ภาษาไทยไม่แตกฉาน ทำโทษทำโทษ โอ้โหตบแรงไปหน่อยทีแรกว่าจะ acting เอาละครับผมไปรับชมที่พร้อมกันเลยครับ เอาละครับคันนี้ก็รายละเอียดนะก็เป็นรถปี 2013 นะฮะอันนี้เนี่ย แก้ไขระบบน้ำนะผมก็เปลี่ยนท่อน้ำบนนะครับแล้วก็ ถังพักน้ำแล้วก็ท่อน้ำเป็นอลูมิเนียมนะครับคือจริงๆท่อน้ำอลูมิเนียมเนี่ยมันไม่ใช่ของแท้หรอกนะครับแต่ว่าถ้าเทียบดูแล้วเนี่ยของเดิมของเขาเป็นพลาสติกนะครับ ก็ปัญหาที่ผมเจอซะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะชอบแตกนะครับบางทีมันก็ระเบิดออกมาโบเลยนะที่ผมเจอนะครับแล้วก็มีซึมอะไรเงี้ยเพราะว่าพลาสติกเนี่ยมันจะทนความร้อนได้ไม่ค่อยดีนะครับซึ่งพอเปลี่ยนเป็นตัวของอลูมิเนียมแล้วเนี่ยก็ทำให้มัน ยืดอายุการใช้งานไปได้เยอะเลยยาวนานนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมขายด้วยนะท่อน้ำอลูมิเนียมเนี่ย 1,200 ส่งฟรีเฉพาะ FC BigChorn รถบ้านนะครับอ้าวกลับเข้าเรื่องของเราต่อนะคันนี้เป็นรถยนต์สีขาวนะเป็นตัว LT 1.4 เกียร์ออโต้นะแล้วก็คันนี้เนี่ยเปลี่ยนยางใหม่นะครับเป็นยาง Pirelli นะยาง Pirelli แล้วก็ปี 23 นะฮะยางใหม่มาก แล้วก็สีสันโดยรวมแล้วไม่ขี้เหร่เลยครับคุณผู้ชมสวยมากๆแล้วก็นี่ภาษีเป็น 69 นะกุมภากุญแจอีกหนึ่งดอกอยู่ตรงนี้ นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ คุณผู้ชมจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานะบางทีเฮ้ย รับไม่ได้ว่ะ สีถลอกนิดหน่อยไม่เอาอ่ะโอเคคุณผู้ชมไม่ต้องมาคาดหวังอะไรหน้างานเลยนะครับคุณผู้ชมแค่นั่งดูคลิปเนี้ยอยู่ที่บ้านจนจบนะไม่ต้องเสียเวลามานะครับแล้วก็บางอย่างที่ ผมลืมภาคไปหรือว่ามองข้ามไปเนี่ยด้วยความไม่ตั้งใจนะคุณผู้ชมครับก็ต้องขออภัยนะครับก็จะมีตรงนี้อีกนะ รถบางๆเดิมๆนะครับคันนี้เนี่ยไว้วางใจได้คือเชฟโรเลตเนี่ยช่วงล่างดีมากๆถ้าเทียบกับในรถคลาสเดียวกันนะฮะไม่นิ่มไม่ย้วยนะ มันจะแบบแน่นนะฮะแน่นตึบๆเลยตรงนี้ที่ผมขัดเพิ่มเติมให้นะออกอยู่แล้วนี่นะรูปแล้วมันไม่เข้าเนื้อนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูต่อในห้องเครื่องกันนะครับกับ Chevrolet Sonic คันนี้นะครับ 83,000 บาท ครับคุณผู้ชมครับมาดูกันในห้องเครื่องนะครับฝากระโปรงหน้านี่เดิมมากเลยนะตุ่มต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะฮะมาดูกันที่คันหน้านิดหนึ่งนะครับคันหน้านี่เดิมหมดเลย นะครับก็มีการถอดทำสีบ้างนะเป็นเรื่องปกตินะครับตรงนี้ 83,000 บาทโอ้โหมอเตอร์ไซค์อายนะครับถังพักน้ำใหม่นะแล้วก็ท่อน้ำนะครับอันนี้คอยใหม่ด้วย ให้คุณผู้ชมดูคอย ใหม่นะ ใหม่จริงๆนะเพราะว่าอันนี้เมื่อกี้ผมมีการล้างห้องเครื่องไปนะเพราะว่าตอนแรกมันจะมีพวกคราบแดงอะไรเงี้ยก็จากการล้างไป นะฮะแล้วก็แท่นเครื่องนะครับที่ผมสัญญาไว้ที่ผมพูดเมื่อกี้แท่นเครื่องนี้จะเปลี่ยนใหม่นะ โอเคนะคุณผู้ชมดูตรงนี้ไว้แล้วเดี๋ยวมาดูตัวจริงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสัญญาไว้เปลี่ยนแท่นเครื่องนะครับก็สั่งไปแล้วนะครับก็นะครับลดราคาไม่แพงแล้วก็เก็บงานให้จัดสภาพให้นะคุณผู้ชมครับก็ลองดูนะคันนี้ทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจเหนือยันใต้ส่งได้ทุกจังหวัดไปดูภายในกันครับ คุณผู้ชมครับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทนะมีหนึ่งดอกอยู่ข้างหน้าคอนโซลนะครับตรงป้ายวงกลมนะแผงประตูก็ two-tone นะครับ black and gray นะแล้วก็ยางนะนี่ยังมีพวก ใบต่างๆนะครับที่ออกจาก B Quick นะครับนี่ที่8968นะคุณผู้ชม นะครับยางใหม่จริงๆนะครับไม่ได้โม้แล้วก็ Pirelli ด้วยนะคือไม่กลัวน้ำนะ Pirelli มาดูเลขไมล์นะครับคันนี้ก็อยู่ที่1เท่าไหร่196,000นะครับเลขตัวเลขหรือว่าไฟต่างๆขึ้นหมดก่อนนะครับแล้วก็ดับไปนะคือรถที่สมบูรณ์นะ นะครับแอร์เย็นหมดนะครับเจี๊ยบเลยนะแผ่นกันฝุ่นต่างๆไม่ขาดนะแล้วก็รายละเอียดดีนะครับที่วางแก้วน้ำนะฮะอันนี้มีช่องใส่ของแล้วก็ book service อยู่นี้คันนี้เนี่ยก็จะมีประกันตามไมล์ด้วยนะเหลืออีก3เดือนนะครับประกันตามไมล์ของไทยวิวัฒน์ตรงนี้ก็ซื้อ USB เราขับรถทีเราก็เสียบนะฮะมันแบบไม่ระบุผู้ขับขี่นะครับมีติดแถมไปให้นะ ฮะไฟ เก๋งนะครับม่านต่างๆไม่มีหลุดไม่มีหักนะครับรายละเอียดก็ประมาณนี้นะเบาะสภาพดีเลยนะมีคราบด่างนิดหน่อยเดี๋ยวผมตรงนี้เพิ่มเติมเสริมให้วิทยุติดหมดเลยนะครับสามารถเสียบตรงนี้ได้เนาะแล้วก็ใครมีตัวเสียบบลูทูธก็สามารถมาเสียบแล้วก็ฟังเพลงผ่านมือถือได้นะครับ FM AM นะครับปิดแล้ว นะฮะ พวงมาลัยถุงลมนะ ฮะ มาครับมาดูกันต่อกระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ4บานปรับมองข้างเป็นแบบไฟฟ้า โอ้เดี๋ยวก่อนนะฮะผมกดล็อกเอาไว้ เรียบร้อยครับ ปลดล็อกพวกเชฟเนี่ยมันต้องกดปลดล็อกแบบ double นะครับเอาละครับเบาะหลังสามารถพับได้นะแล้วก็เบาะแถว2เนี่ยสภาพดีมากๆเลย นะนวมแข็งมาก นะฮะนี่พับได้2ข้างเลยนะ ต้องบอกว่ารถสีขาวมีเสน่ห์นะครับ คันนี้ขายไม่แพงเลยนะได้ยางใหม่นะครับเอาละเดี๋ยวมาดูกันต่อที่ในฝากระโปรงหลังกันนะครับมาเลยต่อเนื่องเลย คันนี้สวยจริงๆนะมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะเซ็นเซอร์1 2 3 4นะครับอ่ะฝาโปรงหลังนะ ก็เหมือนเดิมครับรถไม่เคยชนหนักนะ คือเราไม่เคยเห็นรถพวกนี้เกิดอุบัติเหตุหนักอยู่แล้วล่ะเพราะว่า ระบบเบรกระบบ รักษาความปลอดภัย ระบบขับเคลื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันดีนะครับไม่ค่อยมีใครเหินหรือแบบสะบัดหรือว่าแบบ พลิกคว่ำอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคุณผู้ชมลองดูนะถ้ามีหัวข่าวอะไรก็ลองก๊อปลิงก์มาที่ผมจะได้ลบคำพูดของผมไปนะครับเดี๋ยวก็บอกนี่ไงคุณผู้ชมบอกนี่ไงกูเห็นแล้วเนี่ยกูเคยเห็นคลิปมันมีความ <laughs> เอาละครับผมเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ ครับผมพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะก็มาสรุปกันครับคันนี้ขายราคา 83,000 บาทนะครับก็แพงกว่ามือถือหน่อยเดียวนะ iPhone มัน 60,000 กว่าบาทใช่ป่ะนะครับแพงกว่านิดนึงแล้วก็สามารถขับได้นะครับสามารถคือคุณผู้ชมจะซื้อไปให้พ่อให้แม่ใช้ต่างจังหวัดก็ได้แล้วก็หรือจะซื้อให้ลูกนะเรียนจบมหาลัยแล้วจะเริ่มทำงานนะครับเลือกรถที่หัดขับพูดง่ายๆว่าเอามาเป็นรถในการ เป็นครูอะนะครับ เวลามันเฉี่ยวมันชนจะได้ไม่ต้องเสียดายมากนะก็ทำประกันชั้น3บวกติดเอาไว้แค่นี้เองคุณผู้ชมครับกับรถราคานี้นะแล้วพอเขาขับเก่งแล้วขับคล่องแล้วก็ค่อยไปซื้อรถใหม่ๆราคาแพงๆป้ายแดงอะไรแบบนั้นนะฮะเอาละครับผมวันนี้นะครับก็ต้องฝากไว้อย่างนี้แหละนะครับก็ดูรถได้ที่หลังฟาร์มจระเข้สามพรานนะแล้วก็โทร 085-441-8189 นะแล้วก็รับได้ถึงทุกรุ่นด้วยนะครับคันนี้เนี่ยเหนือยันใต้ผมส่งได้ทุกจังหวัดเลยแล้วก็ ทดลองขับได้จนกว่าพอใจนะครับ คุณอยู่ที่ไหนอยู่ไกลให้เพื่อนให้ญาติวิ่งมาดูมาทดลองขับแล้วก็รายงานไปนะครับ อย่างน้อยก็มีคนเห็นตาเนื้อญาติคงไม่หลอกกันหรอกมั้งนะฮะเอาละครับผมวันนี้BigChornรถบ้านขอตัวลาไปเลยนะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านติดตามครับช่วงนี้ก็รถก็จะออกมาอย่างต่อเนื่องนะเดี๋ยวจะมีพวกมิวเซเว่นด้วยอะไรอย่างนี้นะต่างๆแล้วรถครอบครัวรถอะไรอย่างนี้ก็พยายามหามาให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับก็อย่างน้อยชมเพื่อความบันเทิงนะแล้วก็ใครชอบคลิปแบบไปส่งรถอะไรอย่างเงี้ยแบบ อาจจะไม่ได้ฮาหรอกแต่ว่าดูเพลินๆได้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจBigChornด้วยนะครับลาไปเลยครับสวัสดีครับ สวยนะ